สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ต่างประเทศในประเทศ FC เก่า FC ใหม่ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยายเพ็ญ เหมือนเดิมนะคะ วันนี้ อัปเดตตอนเที่ยง อัปเดตให้ดูตอนเที่ยงค่ะ ถ่ายให้ดูตอนเที่ยงบ้างค่ะ บรรยากาศยามเที่ยงแดดก็ร้อนค่ะ เมฆก็เยอะนะ แต่ไม่รู้ว่าฝนจะตกหรือเปล่า นะ ไม่รู้ฝนจะตกไหม นะ ฝนจะตกหรือเปล่า ตกไหม 3-4 วันมานี่เขาก็ฝนตกทุกวันแหละ ฝนตกทุกวันแต่ไม่แรง บรรยากาศ สวยๆ บรรยากาศสวยๆ จะตกไหม บรรยากาศนี้ จะตกไหมดูกลางวันค่ะ สวยเนาะ ถ่ายสักรูปสิ ไม่ได้ไปทำงานเหรอคะ ฮะ อะไรน่ะ ตัดเห็ดเหรอ ได้เห็ดอะไร ได้เยอะไหม ไปเก็บเห็ด ขมเหรอ
โดน เก็บเลาะวัดแสงทอง
แล้วไปก็ไม่เรียกเนาะ
ได้2 กิโล
นะ เอ้า ไปก็ไม่ยอมเรียก
ไปสองคนหลาน
นั่นแหละ
ไม่ขึ้นเฮ้ยกูไปแล้วเขาใส่ขี้ไก่มันไม่ขึ้น
ตรงนี้เหรอ ของยายวันได้ไปดูป่ะ
ตรงไหน
ก็สวนใครไหม
ก็นั่นไงเขาเจ็บมาน่ะ
ใคร
อีวันมันเจ็บมา
ได้เยอะไหม
ได้มั้งกิโล2 กิโล ไปไม่ทันเขาไปเมื่อวานที่ไปได้10 กว่าดอกเมื่อเช้าก็เลยลงไปใหม่ หาจน2-3
นะ
ป่าได้อยู่2 โล
เหรอ เมื่อวานยาย
ไม่ได้เข้า ไม่ถามไอ้โชดูอ่ะ
นี่เหรอ ทำไมใจตอนเย็นก็ตอนร้อน
ใส่ไว้เถอะ
ฮะ
ให้มันเย็นแล้วค่อยไปแช่ตู้ เอาไว้กิน ไม่เคยไม่ตั้งปีเนี้ยกูยังไม่ได้เห็ดกับเขาเลยนะมึง
ไม่น่าจะเอาไว้มันเย็นก่อนแล้วค่อยใส่
กูไม่ได้เลยนะ กูเพิ่งได้เห็ด2 โลเนี่ย
เออ ไปหานู่นไป
ไปหาไหน
นู่น
ที่ไหน
เส้นทางไปไอ้นั่นอะ
ที่ไหน
เส้นทางไปตุง เห็นปะ
ไม่มีหรอก
มามันจะอยู่ตรงกลางเนี่ยอยู่ช่วงเนี้ย
โอ้ย ไม่มีเงินเติมน้ำมันแล้ว
อยู่ช่วงลงไปจากแยก สามแยกเนาะ สามแยกที่มีศาลเจ้าใช่ปะ เราไปจนถึงนู่นจะมี
อะไรนะพร อะไรนะ อุ้ยสาธุขอสมพรปากเด้อให้มีเป็นแสนจริงๆเด้ออีหลาเด้อ
ได้เห็ด2 ถุง ไปก่อน ไม่ได้ปิดประตูบ้านยายนี่ยายลี ถ้าปิดประตูบ้านน่ะ นั่งอยู่นานด้วย คนจะมาไหมเนี่ย
ฝนนี่ก็ตกตอนบ่ายพรุ่งนี้จะไปฉีดยา
ไปได้ ไปไม่ได้ เตวิดเดอร์ย่างมือหนึ่งเนี่ย หนูนะย่างมือหนึ่งเนี่ย ต้น ตัวถ้าเดินบ้านก็ซ้ำมุกรุนเองเด้อ กลับบ้านดีกว่า จะตกไหมอ่ะ จะมาอีกไหมอ่ะ ร้อนเดินร้อน เดินตากแดดก็ร้อน มันไปทางโน้น ร้อนมาก ร้อนมากเลย ดอกแล้ว นั่นแหละนั่นแหละ กลับบ้านแล้ว